โอ้ยดาบไหม
ขาดจริง
ตัวย่างเป็นไม่สนไม่สอบเลยนะ
ครับคือจะเปลี่ยนมีสองคน
แต่ว่าไม่เสือไม่เสือคนนึงข้างในอยู่ว่าผมพูดอย่างเงี้ย
อืม
ลม ขึ้นทางนี้ค่ะ ไหนมาขึ้นมาขับเองเลยเด้อ ขับเองเลยเด้อ เดี๋ยวขับรถเลย
ไอ้ตาขับรถเหรอคะ
แป๊บนึง
ไอ้ตาจะขับรถค่ะ
เอาดูสิ
เออ ไอ้ตาขับรถ
โอ้โห โอ้โห
เออ
ป้า อ่ะค่ายเสียให้เจ้าขับรถเป็นเดี๋ยวนี้เพียงขับรถเพียง บีบแต่ได้นี่
นี่นี่
แรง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  แตด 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 โอเค ไหนตาพร้อมไหมคะพร้อมไปยังคะ
เอาไปแล้ว
โอ้
โอ้บุญบุ
พี่น้องเดี๋ยวเขาจะไป
ญ
กันแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นวันหยุดสุดหรรษาของเรานะฮะมองหาแม่ซิแม่ขับรถแม่โชว์แม่ดู
โอ้โห ไหนตาหน้ามาค่ะยิ้มค่ะ อ้าวไหนตาวันทูที่
อะไรคะ โอเคพ่อขับบอกหนูขับอีกรอบนึงก่อนขับอีกรอบนึงก่อนเราจะไปแล้วโอ้ยไม่ไปเราจะไปแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันไหมนะครับผมเดี๋ยว วันนี้ บ้านหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็งานบ้านพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับผม ยังจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับผมบ้าน สิงไคบ้านสิงไค อำเภอเกษตรวิสัยนะครับผม
เอามาด้วยกับแม่ก่อน
นะครับพี่น้องคือว่า
เอาก่อน
มนนอนจะภาพจะยินข่าวว่าจัดโต๊ะจีนรอรับทีมงานแล้วมืออื่นนะครับพี่ดิวจัดโต๊ะจีนทีมงาน20โต๊ะผู้ที่อยากกินโต๊ะจีนเราก็อยากกินโต๊ะจีนของยกเขาแห้งตอนนี้พี่น้อง มื่อนี้จะมากินข้าวเบิ้มือกินโต๊ะจีนที่อื่นเด้อโอเคเราเจอกันพี่น้องรักนะจุ๊บๆสวัสดีปีใหม่ไทยแลนด์สุขุสุขคนเดี๋ยวทะเบียนรถข้างหน้ายังคะ
ขึ้นรถ
โอ้ขึ้นรถโอ๊ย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 ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ